ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำท่าต่อเนื่องต่อเลยนะคือท่า boardslide นะครับคุณผู้ชม โอ้โห สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าช่องถาจอห์นสันและนี่คือรายการอยากเป็นเด็กบอร์ด อี พี ที่ สี่สิบ part ที่สองคุณผู้ชม ถ่ายวันเดียวกับ fifty เลยนะฮะก็วันนี้นะครับผมจะมาทำท่าต่อเนื่องต่อเลยนะคือท่า boardslide นะครับคุณผู้ชมก็มีน้องๆอ่ะ request กันมาเยอะมากเมื่อไหร่พี่ถาจะกลับมาทำ boardslide part ที่สองนาทีนะครับก็วันนี้ผมจะกลับมาทำ boardslide ต่อเลยนะครับมาดูกันว่า boardslide ที่ผมทำใน อี พี ที่แล้วอ่ะที่ผมเล่นแค่เหล็กเตี้ยๆนะครับแต่วันนี้ผมจะมาลองฝึกเหล็กที่มันสูงขึ้นนะครับก็เดี๋ยวมารอดูเลยนะครับว่าผมจะเตะลงหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้มีน้องๆหลายๆคนอ่ะมาเป็นอาจารย์ให้ผมเลยเว้ยดูดิ นี่
คนเดิมครับคนเดิมครับ
น้องๆ คืออยากจะบอกว่าเด็กแต่ละคนที่นี่นะเล่นเก่งมากเดี๋ยวผมก็จะให้น้องๆเนี่ยมาเป็นไกด์ให้ผมนะครับว่าเออเนี่ยพี่ฐานต้องวางอย่างนี้นะพี่ฐานต้องเตะอย่างนี้นะมันถึงจะลงอะไรเงี้ย อี พี นี้ part นี้ผมจะเตะลงหรือเปล่าไปดูเลยฮะไป ก็อุปกรณ์ในครั้งนี้นะครับที่ผมจะมาฝึกนะครับผมก็เป็นความสูงประมาณนี้เลยฮะลองดูได้ครับผมสูงนะเกือบครึ่งแผ่นนะครับเพื่อนๆแต่น้องๆก็สามารถเล่นได้อย่างง่ายดายก็ไม่รู้ทำไมน้องถึงเทพกันขนาดนั้นนะครับผมดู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 นี่เราเล่นมากี่เดือนนะ
แปดแปดเดือน
แปดเดือนฟูหกเจ็ดเดือนน้องเตะ kickflip ลง frontside ลง backside ลง kickflip ข้ามกรวยโอ้โหนำไปโลดเลย front board boardslide อีกนะฮะเดี๋ยวเราลองเป็นตัวอย่างพี่ดูก่อนได้ไหมว่า boardslide ที่ถูกต้องเป็นยังไง โอ้โห แน่นกรับแปดเก้าเดือนจริงวะเนี่ยลองดูพี่ไหมลองดูพี่เปล่า
ซ้อมมาดีซ้อมมาดี
ดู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 พี่มั้ง
เอาพี่ถาบ้างเอาพี่ถา โอ้ย
ไปลงเฟกที่ มันไปลงเฟกที่อ่ะ
เอาอย่างน้อยก็ได้อีกท่านึงเออพี่เดี๋ยว
<laughs>
ธรรมดาค่อยว่ากันทีหลัง
เอามาอยากได้ธรรมดา เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ย ไอ้แค่ เฮ้ยเก่งสุดชีวิตตึ๊บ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  เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ได้ไหมได้ปะ
ได้ปะให้ปะเธอให้ไหม
ก็ยังไม่ค่อยเนียนอ่ะ
ยังไม่ค่อยเนียน
อืม
เออรู้สึกเหมือนกันแต่เฮ้ยตึ๊บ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  เอาใหม่เอาใหม่คิดว่าได้ เฮ้ย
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 เฮ้ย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  เดียว Boardslide ลงว่ะ
Boardslide เลยเหรอ
เออ
เฮ้ย
เป็นไงโหดปะ
จริงดิ
ท่าโคตรยากอะท่าเนี้ย
จริงดิ
เฮ้ยจริง
ผมไม่เชื่อ
จริง
ผมไม่เชื่อ
กูโดดไปไง
ผมไม่เชื่อ
จริงจริงแมท
ผมไม่เชื่อ
แมทกูโดด
ผมไม่เชื่อ
จริงๆนะแมทตอนกูโดด
ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
แมทกูแบบ
พี่ผมไม่เชื่อ
แต่กูตอนนั้น
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
กูโดดขึ้นมาแล้วก็
ผมไม่เชื่อ
เคยดูปะ
เวอร์แล้วพี่ไม่เชื่อ
แล้วผมก็ไปนอนวัน
พี่ไม่เชื่อ
จริงๆสาบานต่อ
พี่ไม่เชื่อ พี่ไม่เชื่อ
จริงๆแล้วมันใน
พี่ไม่เชื่อ พี่ไม่เชื่อ
แล้วผมเล่น
พี่ไม่เชื่อ
โอเคถือว่าผมเตะลงแล้วนะครับผู้ชมถ้าจะให้มันเทพกว่านี้แน่นกว่านี้ผมก็ต้องไปฝึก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 แต่ว่าในที่ผมถ่ายคลิปให้ดูอ่ะก็เป็นเหมือนว่าถ้าเรายิ่งพยายามเราไม่ท้อเราไม่ถอยเราเตะไปเรื่อยอ่ะสักวันหนึ่งมันต้องลงเว้ยพอลงปุ๊บเราจะเริ่มมีใจอ่ะเราจะเริ่มแบบว่าเฮ้ยลงแล้วมัน feel เป็นอย่างนี้เหรอวะความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้เหรอวะแล้วพอเราทำครั้งต่อไปมันจะทำได้ง่ายขึ้นสวยขึ้นพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมสังเกตได้ตั้งแต่ผมเล่น part ที่แล้วอ่ะที่ผมเล่นเหล็กเตี้ยนะครับ part ที่แล้วคือเวลาผมล้มเวลาผมทรงตัวบนเหล็กเนี้ยคือท่ามันแบบว่า มันไม่ได้มีการ save เลย คือแบบผมขึ้นไปแต่ละทีนะสังเกตได้เลยว่าท่าการทรงตัวมันหรือว่าเวลาตอนถ่ายอย่างเงี้ยมันจะดูแปลกๆแล้วก็ตอนล้มเนี่ยมันจะไม่มีการ save เลย ก็คือล้มแบบล้มเลยอ่ะก็หลังจากที่ฝึกไปเรื่อยเห็นไหมเวลาเราทำอย่างเงี้ยมันจะง่ายขึ้น หรือว่าถ้าเราพลาดเงี้ยมันจะล้มอย่างปลอดภัยแล้วก็ safety นะครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่องถาจอห์นสันลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงเย็นกลุ่มใน Facebook ก็มีอยากเป็นเด็กบอร์ด จี เจ เอส ถ้าใครสนใจกางเกงแบบผมทรงสเก็ตทรงช่างคาโก้ดิกกี้นะครับผมก็ต้องร้านนี้เลยส่ง .mt underscore official นะครับลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีมานี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ ลงแล้วเว้ย เฮ้ย ลงแล้วนะ
เอาเหรอ
เออ ไปไหนมา
ก็เลยกลับบ้านไงแต่อายังไม่มาก็เลยยังไม่กลับ
โอ้โหเมื่อกี้ลงแล้ว